สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ISOPTIK Eyecare ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อที่ว่าทำไมสายตายาวระยะใกล้จึงเพิ่มขึ้นตามอายุที่มากขึ้นคะอาจารย์
เพราะว่าสายตายาวระยะใกล้ปกติจะเริ่มต้นจากในวัยประมาณ 38 ปี
อาการมันเป็นยังไงคะอาจารย์
นะครับ อาการก็คือจะมีความสามารถในการมองระยะใกล้สุดเนี่ยก็จะได้น้อยกว่าคนปกติ ปกติในวัยเด็กหรือวัยหนุ่มสาวสามารถที่จะมองใกล้ได้ถึงประมาณ 10 เซน 20 เซน 15 เซนเนี่ยมองได้สบาย
ค่ะ
แต่พออายุ 35 ระยะก็จะเริ่มยืดออกไปก็อาจมองได้แค่
ค่ะ
30 เซน 35 เซน 40 เซน
อืม
พออายุ 40 ก็คือต้องยืดระยะให้มากขึ้น จะดูมือถือเนี่ยก็ต้องมีอาการก็คือต้อง
อืม ยืด
ยืดออกไป
ค่ะ
ขยายฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้น
อืม
ดูหนังสือตัวเล็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะดูได้ชัดเจนแล้ว
อันนี้ที่เรียกว่าเป็นสายตายาวระยะใกล้ก็คือ
นะครับ สาเหตุเนี่ยเกิดจากเลนส์แก้วตานะครับ ซึ่งปกติดูมือผมนะฮะ สมมุติว่านี่คือเลนส์แก้วตานะครับ ตอนเราเป็นเด็กเนี่ย เลนส์แก้วตาจะมีความยืดหยุ่นสูงมาก เมื่อเราเติบโตขึ้นเข้าสู่ วัยผู้ใหญ่ ความสามารถในการยืดหยุ่นของเลนส์แก้วตาธรรมชาติของเราก็จะค่อยๆลดลง และพอเข้าสู่ในวัยประมาณ 38 ปีเนี่ยก็จะยิ่งลดลงมากขึ้น และพออายุ 40 ก็จะเริ่มแข็งตัวจนกระทั่งไม่สามารถที่จะใช้วิธีฝืนเพ่ง เพื่อจะมองวัตถุที่ระยะ 40 เซนได้แบบคมชัดแบบสบายตาอีกต่อไปต้องใช้สมองฝืนเพ่งช่วย
ค่ะ
ใช้วิธีการเพิ่มแสง เพิ่มขนาดตัวอักษร
ทีนี้แว่นที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ช่วยอย่างไรได้บ้างคะอาจารย์กับปัญหานี้
ปัญหานี้เนี่ยแก้ง่ายมาก เราก็แค่ใช้แว่น Progressive อัจฉริยะ ISOPTIK 3 มิติเฉพาะบุคคล เพื่อที่จะทำให้คนในวัย 40 ถึง 120 ปีเนี่ยกลับมามองเห็นได้ชัดทุกระยะในเสี้ยววินาที อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด อย่างรู้สึกสบายที่สุด เหมือนได้กลับเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งครับ
ค่ะ ก็คือแว่นอันเดียวสามารถมองชัดได้ทุกระยะตั้งแต่ 40 เซนจนถึงระยะอนันต์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ